10 แนวคิดถ้าอยากประสบความสำเร็จ ข้อที่ 1 พร้อมที่จะรับความท้าทายใหม่ๆ เสมอ และกล้าที่จะเสี่ยงในสิ่งที่คุณคิดดีแล้ว ว่าถ้าเราทำมันจะคุ้มค่าที่เราจะเสี่ยงทำและอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา หรืออย่าพยายามหลีกเลี่ยงงานที่คิดว่ายาก การกล้าที่จะลงมือทำแม้จะทำให้คุณล้มเหลวบ้าง แต่ก็ทำให้คุณได้เรียนรู้เช่นกัน ข้อที่ 2 เชื่อมั่นในตัวเองเสมอ เพราะถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรค ความมั่นใจในตัวเองของคุณ ก็จะช่วยให้คุณไม่หวั่นไหวไปกับมัน ข้อที่ 3 ตั้งเป้าหมายที่ต้องการด้วยตัวเราเอง แทนการทำตามที่สังคมรอบข้างกำหนดให้คุณ ซึ่งต้องเป็นเป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อได้เป้าหมายแล้ว ก็เขียนสิ่งที่คุณอยากทำต่างๆ และสิ่งที่คุณทำสำเร็จแล้วเอาไว้ เพื่อให้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าคุณได้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นแล้ว ข้อที่ 4 ทุ่มเทกับงานที่รัก ทำให้เต็มที่และใส่ใจในทุกรายละเอียดของสิ่งที่คุณกำลังทำ ข้อที่ 5 ตระหนักในคุณค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือคนรอบตัวที่อยู่เคียงข้างคุณ รวมทั้งเลือกคบเพื่อนร่วมงานที่ดี ที่เขาคอยแนะนำการทำงานและช่วยเหลือคุณเมื่อมีปัญหา แล้วเมื่อไหร่ล่ะเราจะประสบความสำเร็จ การที่คนจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น ไม่ใช่แค่พูดก็ทำได้ แต่ต้องมีปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเชื่อมั่น ความทุ่มเท รวมถึงเวลาในการฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ระหว่างทางคุณอาจต้องเจอกับอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่กล้าเดินต่อ ไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อ แต่หากคุณมีทัศนคติที่ดี ไว้ยึดถือและคอยเตือนตัวเอง ก็อาจจะทำให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งวิธีคิดที่จะพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้นั้นมีอะไรบ้าง วันนี้เอามาบอกกันที่นี่ค่ะ ข้อที่ 1 อย่าหนีปัญหาแต่ให้เผชิญหน้ากับปัญหา คนที่ประสบความสำเร็จได้จะไม่กลัวความผิดพลาดหรือล้มเหลว พวกเขาจะกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา การหลีกเลี่ยงงานที่ยาก หรืองานที่คุณคิดไปเองว่ามันเกินความสามารถของตัวเอง จะทำให้คุณไม่ก้าวหน้าไปไหน ถึงแม้นบางทีปัญหาที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน อาจทำให้คุณล้มเหลวในตอนแรกๆ แต่เมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะนึกขอบคุณอุปสรรคเหล่านั้น ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ และเป็นก้าวหนึ่งที่สำคัญสู่ความสำเร็จของคุณ ข้อที่ 2 เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วใครล่ะจะกล้าเชื่อมั่นในตัวคุณ เมื่อคุณเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในตัวเอง หรือในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ นั่นก็เท่ากับคุณประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ความมั่นใจในตัวเองเป็นทัศนคติที่ดีที่จะคอยป้องกันไม่ให้เป้าหมายสู่ความสำเร็จของคุณถูกสั่นคลอน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทาย ยิ่งคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะไม่หวั่นไหวในช่วงเวลาที่เลวร้ายมากเท่านั้น ข้อ 3 เลือกคบเพื่อนที่ดี มีคนเคยบอกว่าถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนแบบไหน ตัวของเราก็จะเป็นคนแบบนั้น การมีเพื่อนที่ดีรายล้อมรอบข้างจะช่วยส่งเสริมให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว สภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีจะเอื้อให้คุณพัฒนาศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ เพราะคุณสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดี ได้จากพวกเขา รวมถึงขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้ในยามที่เราจำเป็น เมื่อเพื่อนร่วมงานในทีมมีคุณภาพ คุณก็จะมีคุณภาพตามไปด้วย ข้อที่ 4 เลือกเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง ไม่มีใครรู้ใจเราดีเท่ากับตัวเราเอง ดังนั้นตั้งเป้าหมายด้วยตัวคุณเอง ให้คุณตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จที่สอดคล้องกับศักยภาพของตัวคุณเอง นอกเหนือไปจากเป้าหมายอื่นๆ ที่ที่ทำงานหรือสังคมกำหนดบทบาทให้คุณ การเลือกเป้าหมายชีวิตส่วนตัวด้วยตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังและมีแรงบันดาลใจในการทำเป้าหมายนั้นๆด้วย ข้อที่ 5 มีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีวิสัยทัศน์ที่กว้างและมองการไกลไปถึงสิ่งที่คุณอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต แต่แค่จินตนาการในหัวอาจไม่พอ คุณต้องหาอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากกว่านั้น เขียนรายการสิ่งที่คุณอยากทำและสิ่งที่คุณทำสำเร็จแล้วลงบนกระดาษ หรือถ้าคุณถนัดวาดภาพ คุณก็จัดเต็มไอเดียในการเชื่อมโยงเป้าหมายในปัจจุบันและอนาคตของคุณก็ได้ บันทึกหรือแผ่นภาพดังกล่าวจะคอยย้ำเตือนคุณว่าคุณขยับไปใกล้ความสำเร็จมากแค่ไหนแล้ว